نزهة المؤمن الفكر، لذة المؤمن العبر، نحمد الله وحده، نحن كلنا على خطر. نزهة المؤمن الفكر، لذة المؤمن العبر، نحمد الله وحده.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านพี่น้องผู้มีอีหม่านต่ออัลลอฮ์ ผู้หวังในความเมตตาของพระองค์ทุกท่านนะครับ ความผิดที่เรามีอยู่เนี่ยพี่น้อง เป็นสิ่งหนึ่งที่เราไม่รู้หรอกว่าณเวลานี้เนี่ยมันจะมากน้อยขนาดไหน เราไม่รู้ หรือบางทีเราเนี่ยทุกครั้งที่ได้อาบน้ำละหมาดท่านนบีบอกว่าอัลลอฮ์จะลบล้างความผิดให้ พอละหมาดเสร็จเรียบร้อยแล้วให้สลามเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็อัสตัฆฟิรุลลอฮ์อัสตัฆฟิรุลลอฮ์ โอ้อัลลอฮ์ฉันขออภัยโทษต่อพระองค์ฉันขออภัยโทษต่อพระองค์ เราก็ไม่รู้ว่า พระองค์จะอภัยโทษให้แก่เราหรือเปล่า สรุปแล้วก็คือ งานที่เป็นความผิดบาปต่างๆที่มันอยู่ในบัญชีแห่งการงานของเรานั้น เป็นสิ่งที่ เราไม่รู้ว่าณเวลานี้เนี่ยมันจะยังคงอยู่มากมายขนาดไหน หรืออาจจะอยู่แบบไม่มากนักมีน้อยแล้วเราไม่รู้เลย ในเมื่อเราไม่รู้ถึงความผิดของเราที่มันอยู่ในบัญชีของเรา อัลลอฮ์ให้ใช้ให้ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมาบอกเรานะครับบอกว่า ให้หวัง ขอดุอาแล้วก็หวังจากอัลลอฮ์ว่าให้พระองค์ได้ลบล้างความผิดต่างๆออกจากบัญชี โดยการที่ลิ้นของเราเนี่ยจำเป็นจะต้องกล่าวเป็นประจำโดยความหวังจากอัลลอฮ์คิดกับอัลลอฮ์ว่าอยากที่จะให้อัลลอฮ์เนี่ยลบล้างความผิดต่างๆที่อยู่ในบัญชีของเราให้หมดสิ้น ดังในหะดีษกุดซีบทหนึ่ง ที่บันทึกโดยท่านอิหม่ามติรมิดี วะซอฮะฮะฮูอิบนุลกัยยิมวะฮัสซะนะฮูอัลอัลบานี เป็นหะดีษที่เชคอิบนุกัยยิมบอกว่าเป็นหะดีษที่ซอฮีฮ์เชคอัลบานีบอกว่าเป็นหะดีษที่ ฮัสซัน มีสายรายงานระดับดีขั้นดีที่สามารถที่จะนำเอามาเป็นหลักฐานในคำพูดเป็นหลักฐานในความเข้าใจ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตรัสอย่างนี้นะครับท่านอานัสอิบนุมาลิกบอกว่าฉันได้ยินท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่ายะกูลุลลอฮุตะบารอกวะตะอาลาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตรัสว่า ยับนะอาดัม อินนะกะมาดะเอาตานีวะรอญาวตานีกอฟัรตุละกะ อะลามากานะฟีกะวะลาอุบาลี โอลูกหลานของอาดัม แท้จริงเจ้าเนี่ย เจ้าไม่ได้ขอต่อฉันเจ้าไม่ได้หวังอะไรจากฉันเลย ถ้าเจ้าขอต่อฉันสักนิดหนึ่งหวังจากฉัน ฉันจะอภัยโทษให้แก่เจ้าในความผิดที่มันอยู่ในตัวเจ้าวะลาอุบาลีโดยที่ข้า จะไม่เป็นผู้ที่สนใจคำทักท้วงใดๆทั้งสิ้น อัลลอฮ์บอกกับมนุษย์ เจ้าไม่ได้หวังเลยเจ้าไม่ได้ขอเลย ถ้าหวังต่อฉันถ้าขอต่อฉันฉันจะไม่สนใจใดๆทั้งสิ้นฉันจะอภัยโทษให้แก่พวกเจ้า หวังแล้วก็ขอ จุดเริ่มต้นที่ผมพูดกับพี่น้องก็คือ เราไม่รู้ในความผิดต่างๆที่อยู่ในบัญชีของเราเนี่ยมันจะมากน้อยขนาดไหนแต่เป็นหน้าที่ที่เราจะต้องพยายามเนี่ยทุกๆเวลาทุกๆโอกาสทุกๆการกระทำทุกๆความดีที่เราได้ทำลงไป ให้ใจของเราเนี่ยหวังจากอัลลอฮ์ให้พระองค์ได้ลบล้างความผิด ขอต่ออัลลอฮ์ให้พระองค์ได้ลบล้างความผิดทั้งขอแล้วก็ทั้งหวังตรงนี้แหละเป็น แกนสำคัญเป็นหลักสำคัญที่จะทำให้อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาลบล้างความผิดต่างๆที่อยู่ในบัญชีของเรา ขอแล้วก็หวังขอแล้วก็หวัง เรามีสิทธิ์ขอแล้วก็หวังได้ทุกเวลา ที่สติสัมปชัญญะของเราเนี่ย ยังสามารถรับรู้สิ่งต่างๆได้ พอนอนหลับปั๊บเอาละหมดแล้วสติสตังไม่มีแล้วพอตื่นขึ้นมาปั๊บสติสตังรับรู้สิ่งต่างๆได้เนี่ยให้ขอแล้วก็ให้หวัง จำเป็นต้องขอที่ปากนี้ด้วยหรือเปล่า ไม่จำเป็นนึกขอในใจต่ออัลลอฮ์ ตั้งแต่เช้าเรื่อยไปทุกๆเวลานึกถึงอัลลอฮ์ เวลาทำความดีนึกถึงอัลลอฮ์และใจก็ขอต่ออัลลอฮ์หวังต่ออัลลอฮ์ให้ลบล้างความผิดต่างๆที่อยู่ในบัญชีของเรา อัลลอฮ์สั่ง ยับนะอาดัมโอลูกหลานของอาดัมเอ้ยอินนะกะมาดะเอาตานีวะรอญาตานี เจ้าเนี่ยไม่ได้ขอต่อฉันเลยเจ้าเนี่ยไม่ได้หวังอะไรต่อฉันเลยถ้าขอต่อฉันถ้าหวังต่อฉันฉันจะอภัยโทษให้ในบาปต่างๆที่อยู่ในบัญชีของเจ้าโดยที่ฉันไม่สนใจคำทักท้วงใดๆทั้งสิ้นนี่อัลลอฮ์ตรัสกับบ่าวของพระองค์ตรัสกับลูกหลานของอาดัมทุกคน แปลว่าชีวิตของเรา ต้องหวังจากอัลลอฮ์ต้องขอต่ออัลลอฮ์ เรื่องความผิดนะเรื่องบัญชีที่มีความผิดหวังต่ออัลลอฮ์ขอต่ออัลลอฮ์ ดูท่อนต่อไปของหะดีษ ยับนะอาดัม โอลูกหลานของอาดัมเอ๋ยเลาบะลากอตซุนูบุกะอานานัสสมา ซุมมัสตักฟัรตานี กอฟัรตุละกะวะลาอุบาลี โอลูกหลานของอาดัมเอ๋ย หากแม้ว่าบาปของเจ้าหากแม้ว่าความผิดของเจ้าเนี่ยนะ สูงเทียมฟ้า สูงเทียมฟ้า กองตั้งแต่พื้นดินเนี่ยเรื่อยไปสูงเทียมฟ้าซุมมัสตักฟารตานีหลังจากนั้นเจ้าก็หันมา สำนึกผิดกับฉันขออภัยโทษต่อฉัน กอฟารตุละกะวะลาอุบาลีฉันจะอภัยโทษให้ทั้งหมด โดยที่ไม่สนใจในคำทักท้วงใดๆทั้งสิ้นไม่สนใจอะไรทั้งสิ้นฉันให้อภัยฉันให้อภัย ดูนะอัลลอฮ์ ดูอัลลอฮ์เมตตาเราขนาดไหนพี่น้อง ดูนะความเมตตาของอัลลอฮ์เนี่ยยิ่งใหญ่ขนาดไหนสำหรับชีวิตแห่งการเป็นผู้ศรัทธาที่เรามีต่อพระองค์เรายึดมั่นต่อพระองค์เรายำเกรงต่อพระองค์เราศรัทธาต่อพระองค์ ทำผิดไปมนุษย์มีสิทธิ์ทำผิดได้ ฝ่าฝืนต่ออัลลอฮ์มนุษย์อาจจะหลงไหลฝ่าฝืนต่ออัลลอฮ์ไปได้ ทำซินาลักขโมยหรือว่าบางทีอาจจะไปเล่นไพ่เสพยานะครับแล้วก็ทิ้งละหมาดหรืออาจ จะทำผิดได้ พอรู้ตัวว่าทำผิดแล้วพี่น้อง ไม่มีใครสามารถลบล้างความผิดออกไปจากบัญชีของเราได้ในที่สุดเราต้องกลับคืนสู่อัลลอฮ์ไปถูกสอบสวนใน ความผิดต่างๆในการกระทำต่างๆของเราทั้งหมด ไม่มีใครอภัยโทษในความผิดที่เราทำลงไปได้นอกจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้นึก ทำผิดไปแล้วเสียใจแล้วนึกถึงอัลลอฮ์อย่าหันหลังให้กับอัลลอฮ์ นึกถึงอัลลอฮ์ดูสิสำนวนหะดีษบอกว่าความผิดของเจ้านะโอ้ลูกหลานของอาดัมโอ้มนุษย์ทั้งหลายโอ้บ่าวของฉัน แม้ว่าความผิดของเจ้านะกองตั้งแต่พื้นดินสูงไปถึงฟ้าอานานัสสมาแปลว่าระดับท้องฟ้าคำว่าอานานัสสมาเนี่ย อุลามะอธิบายว่าวะฮุวะซะฮาบ เมฆ พี่น้องเวลาไปเที่ยวต่างจังหวัดนะเคยขึ้นไปบนภูเขาลูกใหญ่ๆสูงๆบ้างไหม ขึ้นไปถึง ระดับหลายๆร้อยเมตรเนี่ยจากพื้นดินข้างล่างนะครับขึ้นไปแล้วก็โอ้โหบางทีขึ้นไปสัมผัสเมฆปุยอยู่บนนั้นได้นั่นนะความผิดของเราเนี่ยใหญ่โตเหมือนกับภูเขาลูกนั้นๆเลย แปลว่าความผิดไม่ใช่น้อย กองตั้งแต่พื้นดินสูงเทียมฟ้า ซุมมัสตักฟัรตานีแล้วเจ้าก็หันมาขออภัยโทษต่อฉันกอฟัรตุละกะวะลาอุบาลีฉันจะอภัยโทษให้แก่เจ้าโดยที่ไม่สนใจใดๆทั้งสิ้นแปลว่าไม่สนใจคำทักท้วงใดๆทั้งสิ้น ดูต่อมาพี่น้อง ยับนะอาดัมอินนะกะลาอะตัยตานีบิกุรอบิลอัรฎิคอตอยา โอลูกหลานของอาดัม หากแม้ว่าสูเจ้าทำความผิดต่อฉัน มาหาฉันด้วยความผิดที่เทียบเท่ากับแผ่นดิน เทียบเท่ากับแผ่นดินก็คือโลกนี้ทั้งใบนะเมื่อกี้พูดถึงภูเขานะ พูดถึงความผิดกองตั้งแต่พื้นดินสูงยันชั้นฟ้า ถ้าหากว่าขออภัยโทษต่ออัลลอฮ์หวังนะขอแล้วก็หวังกับอัลลอฮ์ ให้พระองค์ได้อภัยโทษในความผิดของเราอัลลอฮ์ให้หมดเลยอัลลอฮ์อภัยโทษให้หมดเลยหะดีษ พูดต่อมาอีกนะครับว่าโอ้ลูกหลานของอาดัมโอ้บ่าวของฉันโอ้มนุษย์เอ๋ยถ้าหากว่าเจ้านี่นะมาหาฉันไม่ถึงตายแล้วก็กลับไปหาอัลลอฮ์บิกุรอบิลอัรฎิคอตอยา ความผิดของเจ้าเนี่ยเท่ากับแผ่นดินของโลกดุนยาเท่ากับโลกดุนยาเนี่ยนะ ซุมมะละกีตานีหลังจากนั้นเจ้ากลับมาหาฉันโดยที่ลาตุชริกบีชัยอัน ไม่ได้ตั้งภาคีต่อฉันเลยแม้แต่น้อย ไม่ได้ตั้งภาคีเลยนะ ลักษณะของคนคนเนี้ย หวังต่ออัลลอฮ์ขอต่ออัลลอฮ์ขออภัยโทษต่ออัลลอฮ์โดยมีเงื่อนไขว่าไม่ได้ตั้งภาคีใดๆต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งสิ้น ละอะตัยตุกะบิกุรอบิฮามัฆฟิเราะห์ ฉันจะอภัยโทษให้แก่เจ้าจะนำมาซึ่งการอภัยโทษให้แก่เจ้าเนี่ยเท่ากับแผ่นดินนี้เท่ากับโลกดุนยานี้ เห็นหรือยังพี่น้องว่าอัลลอฮ์เรียกร้องขนาดไหน อัลลอฮ์ใช้เราเนี่ยให้หวังนะแล้วก็ให้ขอนะสองอย่างในความผิดที่เราได้ทำไปขอต่ออัลลอฮ์สิ หวังกับอัลลอฮ์สิให้อัลลอฮ์อภัยโทษหวังยังอยู่ในความหวังว่าอยากจะอัลลอฮ์ให้อัลลอฮ์อภัยโทษให้เราทำอย่างนี้พี่น้องครับในความผิดที่เราได้ทำไปต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ให้จำเอาไว้ว่า แม้ความผิดเนี่ยจะสูงเทียมฟ้า ความผิดจะสูงเทียมฟ้าแล้วเราก็หันเข้าหาอัลลอฮ์ ขอ อัลลอฮ์เรียกร้องให้เราขอ ขออะไรล่ะขออภัยโทษต่ออัลลอฮ์ รอเจ้าตะรอเจ้าตะนี่หวังต่อฉันให้เราหวัง มีความมุ่งหวังอยากที่จะให้อัลลอฮ์ อภัยโทษให้แก่เรามีความปรารถนาอย่างยิ่งอยากจะให้อัลลอฮ์อภัยโทษต่อเราไอ้ความหวังนี่แหละหวังแล้วก็ขอต่ออัลลอฮ์หวังแล้วก็ขอต่ออัลลอฮ์เป็นอิบาดะห์ที่สูงส่งมากพี่น้อง ผมเคยบอกนะเอาไปใช้ทุกเรื่องเลยหวังกับอัลลอฮ์ในเรื่องที่ดีๆเนี่ยนะคิดกับอัลลอฮ์ในทางที่ดีๆเนี่ยเป็นคำกำชับที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกำชับเราด้วยซ้ำลายามูตันนะอะฮัดุกุม ท่านทั้งหลายอย่าได้ตายนะ อิลลาวะฮุวะยุฮซินุซซันนะบิลลาฮิตะอาลานอกจากเขาจะคิดแล้วก็หวังกับอัลลอฮ์ในทางที่ดีซะก่อน คิดดีๆกับอัลลอฮ์หวังในสิ่งที่ดีกับอัลลอฮ์ สิ่งที่ดีๆจากอัลลอฮ์ในโลกกิยามะฮ์ที่เราอยากจะได้คืออะไรพี่น้อง สวรรค์ หวังสิ คิดดีๆกับอัลลอฮ์สิ ในความหวังที่เราหวังในสิ่งดีๆกับอัลลอฮ์เนี่ยเป็นอิบาดะห์อย่างหนึ่งที่สูงส่งมาก ที่สูงส่งโดยที่หลายๆคนไม่เข้าใจแค่นึก หวังดีกับอัลลอฮ์คิดในทางที่ดีกับอัลลอฮ์หวังอยากจะได้สวรรค์จากอัลลอฮ์หวังอยากจะได้ความดีงามหวังอยากที่จะให้อัลลอฮ์อภัยโทษในความผิดที่มันอยู่ในบัญชีของเราไอ้ความหวังความหวังความหวังจากอัลลอฮ์ตรงนี้แหละ เป็นอิบาดะห์ ที่สูงส่งมากที่อัลลอฮ์รักมาก ดังนั้นพี่น้องข้อสรุปในวันนี้ที่เราได้รับก็คือ ความผิดที่มันสูงเทียมฟ้า บาปที่มันมีมากในบัญชีซึ่งณเวลานี้ผมบอกกับพี่น้องตั้งแต่ตอนต้นแล้วนะเราไม่รู้ว่าบาปในบัญชีของเราเนี่ยมันขนาดไหน ในบัญชีของเรายังมีบาปค้างอยู่อีกขนาดไหนความผิดยังมากมายใช่ไหมเราไม่รู้ในบัญชีของเราแต่เราหวังให้เราหวังแล้วก็ขอต่ออัลลอฮ์หรือขอต่ออัลลอฮ์ด้วยความหวังว่าอยากที่จะให้พระองค์นั้นได้ลบล้างความผิดต่างๆออกจากบัญชีของเรา ขอให้เราได้ทำอย่างนี้นะ ในขณะที่เราขับรถไปทำงานก็นึกขอแล้วก็หวังกับอัลลอฮ์ อันนี้ในแง่ของความผิดนะที่มันอยู่ในบัญชีของเราที่เราคิดว่าจะลบล้างมันออกไปจากบัญชีของเราให้เราอยู่ในสภาพเช่นนี้ เห็นหรือยังว่าศาสนาอิสลามท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมาสอนเราละเอียดมากพี่น้อง วิธีการแต่ละวันแต่ละวันที่เราจะปฏิบัติตัววิธีการที่รู้ก็รู้ว่าความผิดเนี่ยมันยังอยู่ในบัญชีของเราทำยังไงล่ะนี่ ทางหนึ่งคือทำตรงนี้ ขอต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วก็หวังให้อัลลอฮ์ลบล้างความผิดต่างๆออกไปจากบัญชีของเรานี่คือหน้าที่ของเรานะพี่น้องเชื่อฟังนบีเถอะนะพี่น้อง หันมาเอาอย่างที่ท่านนบีสอนเอาไปปฏิบัติเถอะนะพี่น้องแล้วอินชาอัลลอฮ์ หวังว่าเราจะได้ตายจากโลกดุนยานี้ไป ในสภาพที่ชีวิต ไม่มีบาปต่างๆค้างอยู่ในบัญชีเราหวังอย่างนั้นนะครับอินชาอัลลอฮ์ขออัลลอฮ์ได้โปรดประทานให้ทุกคนได้รับในสิ่งที่เราหวังอยากที่จะให้ความผิดหลุดพ้นออกไปจากบัญชีแห่งการงานของเราทั้งหมดสิ้นนะครับ วะบิลลาฮิตตอฟีกวัลฮิดายะห์ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
نزهة المؤمن الفكر، لذة المؤمن العبر، نحمد الله وحده.